ใส่ได้เบิด บ้านหยังก็ใส่ได้เบิด อืมเอา ใส่หน่อยเออจับกล้องให้หน่อยครับ อ่า
นี่เขาไป
ใส่บาตร
อืม
ครับ ไปใส่บาตร
ตู้คำปันสุข คนสู้ชีวิต ผ่านมรสุมท้องทับลงในใจ เจอเรื่องร้ายแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง แต่หัวใจยังไม่แพ้ไม่เคยสิ้นแสง ยังคงแกร่ง เดินหน้าสู้ต่อไป
กราบทักทายสบายดีและสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิร์ดทุกคนทุกท่าน ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาเจอพ่อตู้คำวันนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะเป็นเวลาเช้าๆเจ็ดโมงหน่อยๆพี่น้องเอ๋ย อ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับเนาะ เป็นวันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับนะ อ่าเป็นวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็ จะสิ้นปี เนาะสิ้นปี อ่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีเก่านะครับนะ อ่าปีใหม่นี้ก็ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนาะอ่าเรื่องที่บ่ดีก็ปล่อยไปในปีใหม่เลยพี่น้องเอ้ย และมื้อนี้นะก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ตู้คำจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปเดินตลาดเช้านะครับนะอ่าของวัดลวกเนาะ ไปเบิ่งกันว่าปีใหม่แล้วเนาะคนจะหลายคือเก่าบอในกรุงเทพหรือว่าในวัดลวกนี่เนาะพี่น้องเพราะว่าปกตินี่อ่าคนนี่เต็มแน่นเลยพี่น้องเนาะสวนกันไปสวนกันมาจากรถจากล่างหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยและตู้คำจะพาไปเลาะไปเบิ่งมื้อนี้เนาะว่า จะหลายคือเก่าบ่เพราะว่าปีใหม่ยันว่ามันบ่หลายเนาะคนกลับต่างจังหวัดกันเบิดแล้วนะครับนะไปไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ยก่อนไปก็ฝากเลยเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตาม และกดเบิ่งโฆษณาให้ตู้คำเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำ เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้ตู้คำก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปเท่าไหร่นะครับนะเนื่องจากว่ายากนำงานตื่นดึกลุกเช้าเนาะก็ไม่ได้ค่อยอัปเดตคลิปลงตู้คำจะถ่ายบรรยากาศในว่าชีวิตประจำวันให้ทุกของตู้คำให้เบิ่งเนาะก็จะพาเบื่อพาสร้างกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะตู้คำก็ยังบ่ลืมจะกลับไปสู่อีกคือเก่าเนาะแต่ขอทำความฝันก่อนพี่น้องเอ้ยไปถ้าพร้อมแล้วก็ลุย let's go โอเคพี่น้องตัดภาพออกมากะอยู่ทางนอกแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ยไป นี่ก็บรรยากาศเช้าๆเนาะเจ็ดโมงสามสิบห้านาทีนี่แหละพี่น้องบรรยากาศ อยู่กทมเนาะก็ประมาณนี้นี่ มีแต่ตึกมีแต่ อพาร์ตเมนต์แน่นอนพี่น้อง นี่ก็เป็นอู่รถนะครับ นี่เป็นอู่รถ เป็น
เดินไลฟ์สดไง
ครับผม ทำคลิปเฮีย ถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ดูก่อน <laughs> ไปเลาะตลาด เฮียเพิ่นถามเนาะพี่น้อง ไลฟ์สดไปด้วยไงคนน่ะ ก็คือ <laughs> ทำคลิปเนาะถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายคลิปมันแหละพี่น้องเอ้ยก็ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะตอนเช้าๆเป็นจังไดบรรยากาศทางนี้กับทางนั้นต่างกันบ่ต่างกันหลายส่ำใดเนาะพี่น้องคอมเมนต์ มาให้เบิ่งให้ชมนำกันแน่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับนะ เป็นวันอาทิตย์ นี่พี่น้อง ซอยที่ตู้คำอยู่เนาะก็จะประมาณนี้ เราก็สิย่างออกไป ชมบรรยากาศไปนำ กรุงเทพมหานครนี่ก็เริ่มร้อน เริ่มร้อนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่หนาวบ่เย็นเด้อเนาะเริ่มร้อนแล้ว มีปีนี้แหละ เย็นหลายมื้อนี่เกือบอาทิตย์เนาะ อืม ไปเบิ่งไปชมนำกันเป็นจังไดตลาดมื้อนี้คนหลายบ่เนาะปีใหม่แล้วแต่ว่าคนกลับต่างจังหวัดกันเนาะปีนี้กลับหลายนะพี่น้องเอ้ยปีนี้กลับหลายคน กลับต่างจังหวัดหลายปีนี้เพราะว่า อ่า มันสิว่าจังไดดีพี่น้องเศรษฐกิจก็แบบนี้เนาะหลายคนก็สู้ซน อยู่หลายฟ้าหลายปี โอ้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องหม้องจอดรถเนาะนี่ โครงเหล็กเลย บางแก้ว <laughs> นิ่ม <laughs> ตำบักหุ่งพี่น้อง ร้านส้มตำครับ นี่ก็สิเป็นหม้องซักเสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าเนาะ แต่ความสิว่าซักหม้องนี้แหละส่วนมากทุกคำไปพูดเนาะ อ่า ศูนย์สุขภาพชุมชนโคต้มมะขามสนับสนุนโดย นี่นะพี่น้อง อ๋อคนก็ยังหลายอยู่ตัวนี่นะพี่น้องเนาะนี่ ไปไปไปเก็บยางยางยาง อ้าวมื้อนี้กันเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดมาถึงได้ได้นี่ แต่บรรยากาศ ก็จะพาว่ากันเด้อถ้าว่าเสียงบ่ดีภาพบ่ชัดเจนภาพบ่นิ่งอะไรก็จะพาให้พาว่ากันได้พี่น้องเอ้ย โอ้คนยังหลายอยู่พี่น้อง รถจะติดมองนี่แหละพี่น้องเพราะมันเป็นซอยแคบเนาะแล้วก็เป็นแยกเลี้ยวนะเป็นเป็นเซเว่นน้ำอีกแน่มองนี่พี่น้องเลย มันก็เป็นเซเว่นน้ำอีกแน่ก็ทำให้เงียบ เนาะ มันทำให้เงียบทำให้รถติดพี่น้องเลย <laughs> ว่าผิด มันก็ทำให้รถติดทำให้ ชะลอกันเนาะส่วนมากรถก็สิติดหลาย อ่า ไป ก็คนก็บ่ค่อยหลายเนาะแต่ ขึ้นจะปีใหม่นะพี่น้อง คนก็กลับบ้านกัน บ่คือ ปี อ่าปีเก่าเนาะบางคนก็กลับแต่เนิ่นๆเลย ไปเบิ่งแกงส้มยายก่อนพี่น้องเลยเนาะยายเห็นทุกคำยายสิ ยิ้มแล้วได้พี่น้องเลย แกงส้มครับยาย เดี๋ยวออกมาเอานะ อ่าคนยังแน่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยกกล่องไปเลย
ว่าสิเป็นปีใหม่ปีเก่าพี่น้องเอ้ยผู้ปาติโต อ่าหลายหลายหลายคนหลายก็จักรถจักราง
นี่ผมยังวัน
ใส่บาทบ่ ใส่ได้เบิด บ้านหยังก็ใส่ได้เบิด อืมเอา ใส่นี่ จับกล้องให้หน่อยครับ อ่า
สามสิบครับผม
นี่เข้าไป
ขอบคุณครับ
ใส่บาท
ขอบคุณครับ
ไปใส่บาตร
สามสิบครับ
รับพรรับพรไปน้องเลยเนาะ อ่ะไปไปเลยใส่ที่เรียบร้อย อ่าเพิ่นให้พรทีหลัง คนแน่นเลยเนาะพี่น้องเนาะคนหลายเลย แซง ไป สาธุสาธุพี่น้องเลยเนาะ รับพรเรียบร้อย คนหลายขนาดเลย อ่าติดเจอ โอ้พี่น้อง วัดหลวงเรา คนแน่นเหมือนเดิมนะครับนะคนแน่นเหมือนเดิม โอ้ทหารก็ไม่งี้นี่ <laughs> คนยังหลายคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะหลายเหมือนเดิมเหมือนเคยเนาะพี่น้องเอ้ย ตลาดเช้า อืมผลไม้ขายดีขนาดเลยพี่น้องพู อ่า
ขนมไหมคะแวะดูก่อนได้ค่ะ ขนมใส่บาตรได้นะจ๊ะสิบห้าบาททุกอย่างค่ะ
ตู้คำมาเช้าโพดพี่น้องเอ้ยคนหลาย <laughs> ไปเบิ่งลอตเตอรี่ก่อนได้พี่น้องเอ้ยบ้าน ไปเบิ่งลอตเตอรี่พี่น้อง เดี๋ยวขาออกจะออกมาเบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้คนหลายพี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวไปกินเตี๋ยวก่อน
ไปมาแล้ว
ทางห้างกับข้าวพี่น้อง คนหลายหลายพี่น้องเลยเนาะ
สลิดครึ่งโลเก้าสิบค่ะ
คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
ยี่สิบจ้าขนมใหม่ๆค่ะ ขนมใหม่ๆค่ะ
คนแน่นพี่น้องเอ้ยทุกคำ อยากจะไปทางใดบ้าน
มีหลายที่อัมพวาถั่วอร่อย ถั่วใหม่เพิ่งมาค่ะ ไปทานแล้วติดใจ หาเที่ยวกว้าง
โอ้พี่น้อง คนหลายหลายซีนเนี่ยงามงาม หาเบิ่งลอตเตอรี่ก่อนพี่น้องบัดนี้ คนหลายพี่น้องเอ้ยหลายคักอีหลี ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะพี่น้องเป็นจังได จุดคู่ร้อย โซนนี้ โซนนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะพี่น้องโซนนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเด้อโซนนี้เด้อ อ่าเสื้อผ้าผู้เฒ่าผู้หนุ่มก็มีเนาะ ได้ยังเลย ได้ยังเลยวันนี้ จะกินยังเนาะ อ่าโซนนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะพี่น้องเนาะโซนนี้ก็เป็น พวกมือสองของมือสองเนาะหลาย
ตามีอะไรไหม เสียเข้าไปแล้วมีอะไร
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะตู้คำก็สิได้ขอตัวลง จบคลิปหาซื้อกับคงกับข้าวแล้วก็หาเบิ่งลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจังใดก็ขอบุญขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ อ่าตู้คำก็อัปเดตมาเลาะตลาดเป็นจังใดมื้อนี้เนาะเอากะ ประมาณนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำแน่เนาะสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวจบเนาะก็คือสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีครับ